สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยา กับพ่อเหวนะครับ เวเล็บพ่อเหวเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ อาจารย์ก็ปล่อยให้มาให้แล้ว นี่แน่นหางเดียว งวดวันที่ 16 ธันวาคม 67 นะครับ เพื่อนเสียหายมาในตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็นนทยาแบ่งปันมาให้โปรดจัดทำเป็นคลิปเพื่อเอาใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
นั่งตากแดด
บ่ บ่ลาวดอก
<laughs> มาปลูกพริกปลูกถั่วอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนี่บ่มีคนอยู่เลยผ่านมา
บ่
คนก็บ่อยู่อะ
ยังไงก็ได้เก็บบักทั่วขายดอก
คนก็ไปรับจ้างตัดอ้อยแล้ว
เอาพ่อได้ไปรับจ้างอยู่บ่คะ
บ่
ผู้ใดสิไปตัดอ้อย
ก็เจ้าวันตัดอ้อยบ่คนอยู่บ้านบ่เคยมีนี่หาตัดอ้อย
แม่นคนเงียบเงียบผ่านมา ตอนแรกพุ่นล่ะคนจังสิเข้าบ้านแม่นบ่
เออ
มิดซีรี อ้อยก็บ่เป็นราคาพี่น้องมันก็บ่เป็นราคา
เออ มันก็เป็นราคาลงทุนหลาย
โอ้ย จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะพ่อเนาะ
แม่น
คันว่าเลี้ยงงัวงัวก็ถูกแล้วเนาะ
ไม่
คันสิขายก็เหลือโตนมันเนาะ
เหลือแต่มัน
ขาดทุน
ขาดทุนก็เรียกไปซัดนั่นแหละไว้
ฝากรัฐบาลมาดูแลประชาชนเด้อ
เออ
หยังก็บ่เป็นราคาฝันดีบ่พ่อ
เออก็บ่พันพันเอามาให้หรอวะ
อีกงวดนี้งวดสุดท้ายของปี
เออ
ปกติจะออกวันที่1วันที่16แล้วก็วันที่30เนาะเดือนธันวาแต่ว่าบัดนี้เพิ่นเปลี่ยนแล้ว
เออ เอาวันที่อะไร
วันที่ 30บ่ออกไปออกวันที่ 2ออกวันที่
วันที่2
เปลี่ยนที่
เปลี่ยน กะเท่ากับว่างวดนี้นะงวดวันที่16นี่เป็นงวดสุดท้ายของปี67
เออ 67
บ่ได้ฝันเพิ่นมาบอกตัวใดพ่อ
30 บ่ออกไปออกที่สอง
มันก็ 0
วิ่งบ่
0เลข3ตัว
อ๋อ เอา
เฮ้ย
บอกเลขหมาก็มากัดกัน
แม่แม่
นี่ไง
เฮ้ย
นี่แม่ประกันยังน้อง
<laughs> กำลังเว้าเลข
ไป ไปแม่ไปแม่บอกให้ไปไปนอน
ศูนย์หยังก็พอ
ไปนอน
089
ไปไปเดี๋ยวนี้
0
ไปเลยพากลับไปแล้วน้ำม่วง
8 9
บ้านนี้ก็
ป้าคือเว้ารู้เรื่องปันคนน่ะ
ไป ไปเดี๋ยวนี้
เลข2ตัว 19
ไม่
19
โอ้ย
อัน
เช้าไปซื้อเป็ดซีซีเลขออกเป็ดซีสาม
สามตัวตัดบ่เนี่ยพ่อ
ซื้อลอตเตอรี่
ตัดบ่สาม
อะไรก็เจ้าบ่ทักก็โอ้ง่าย
เดี๋ยวสิตัดให้
069844นั่นเล่าซื้อ
08
เลขออก 669843โอ้ยอีหล่ะดวงอีหล่ะบ่มี
09 89 เพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่างพ่อ
เน้นล้าง
เน้นล่าง ข้างบนก็ตัดให้แล้ว
คันแดดจังซี่อาบอกตัวงานไม่ดี
ให้มาแต่มื้อใดเนี่ย อัน
มาแต่หลายมือแล้ว
เลขไหมพ่อ
มาแต่หลายมือแล้ว
ได้มื้อแล้วหนูหังบ่มาแม่นบ่
เออ
หนูมาอยู่หนู ขี่รถผ่านเพราะว่ารถใหญ่หนูบ่อยากเอาลงมานี่หนูว่าทางมันแคบ
เออ
ไอ้ต้นนั้นนี่มันขูดรถ
แม่น
มื้อนี้มาได้เพราะหยังเอามอไซค์มา เพราะว่าพ่อบ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วหนูว่ามาตอนไหนก็ได้ก็เลยต้องมายาม
เอาก็ลองหัวออกมากินข้าวมันปวดมันคือ
นั่นแหละเพิ่นว่านั่นฉัน
หนึ่งล่าง
เน้นล่าง
ข้างบน 089ตัดให้08
เออ
09 89
เลขออกวันหยังก็
สิบอกวันจันทร์ วันที่ผ่านมาวันอาทิตย์
วันสุดท้ายได้อันได้14
ใกล้เลขออก
เออ ได้14
อ๋อเลขออก16 61เวบ่ฝันได้เป็นบ่ค่ะงวดนี้
เออ บ่
เลขอาจารย์ให้มา089ตัดให้08 09 89ข้างล่าง ข้างล่าง19เด้อพี่น้อง19เป็นข้างล่างเพิ่นบอกว่าเน้นล่างบนบ่เน้นแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ
นะคะแนวทางของพ่อเวบางครั้งบ่เป็นรัฐบาลไทยก็เป็นเพื่อนบ้านไปประเทศลาวนะคะ ส่วนมากมันจะออกลาวหรือออกฮานอยนะคะพักหลังๆนนทิยามาตามทุกงวดนะคะ นะ แต่ว่าบางครั้งก็ออกรัฐบาลไทย089 08 09 89เน้น19สิกลับหัวเป็น16ก็คือสิบ่กลับเนาะเพราะว่าออกแล้วเนาะ 16เนาะ
โอ้บ่กลับแล้วเออมันออกแล้วเออ
1661ออกแล้วงวดที่ผ่านมา ส่วนตัวพ่อเวมาข้างล่างหรือข้างบนเนี่ย
โอ้ยมาข้างล่างแล้ว
19เอามาข้างล่าง
อืม
มันเน้นให้ข้างล่าง ข้างบน089เลข89บ่ออกโดนแล้ว
อ่า
แล้วแต่เนาะบางครั้งเพิ่นก็ให้2ตัว
เออ แม่น
บางงวดก็ให้3ตัว
หวังว่าไก่สาม
แต่ว่าเลข89มันคือสอบไปลาวแท้
โอ้ยอยากแล้ว
แม่นมันเคยออกลาวดี
เออ
ไทยก็บ่แน่คือกัน
ต้องเอามันงวดได้สิปีใหม่ครับดอกสิปีใหม่ ใกล้ปีใหม่
บ่แน่ เหลืองวดสุดท้ายเนาะค่ะ
เออ
อีกงวดเดียวก็ฮอดปีใหม่แล้ว
อาจารย์เพิ่นว่าซั่นน่ะเฮาใส่ปีใหม่ซั่น
หายใส่ปีใหม่
อ่า
แต่ว่าเน้นข้างล่างเนาะ
นั่นข้างล่าง
หวยงวดว่าหันออก16ออก61งวดนี้ออก91เนาะก็สิ ปลาอยู่แล้วเลขบางคนก็ให้91ในงวดว่าหันออก 61เลขกลับหัว
เออ มันกลับหัว
จ้าเลข6กับเลข9มันก็เป็นเลขคล้ายๆกัน
แม่น
ออกได้ทุกตัวเนาะ ออกแล้วก็ออกอีก
โอ้ย
บ่แน่นอน แต่ว่าบางครั้งก็ไปรัฐบาลไทย
โอ้ว่าหันมันผัดเอากันนั่ง ใส่ว่าหันเชียงใหม่หรือเชียงใส
ออกเชียงใหม่
อืม
ออกสัญจรแต่ว่างวดนี้คิดว่าบ่ได้ไปบ่ได้ออกสัญจร ออกเชียงใหม่ออกข้างบน 843ข้างล่างออก61เลขบ่ค่อยงามนะงวดว่า
แม่น
แล้วคนก็บ่ค่อยมักซ้ำเลข43เลขออกยาก61ก็คนก็บ่ค่อยมักมันเป็นเลขวันคู่เนาะ
วันครู
วันคู่ก็โดนๆเที่ยออก
ซื้อ64ออก63 63
เลขออก61 61 ลาง
อาจารย์เพิ่นก็ว่าแต่แล้วเฮา มันถึงได้ พอปีใหม่จังเพิ่นว่า
โชคดีใส่ปีใหม่ แต่ว่าเพิ่นเน้นล่างเน้น2ตัว
แม่น
3ตัวบ่ได้เน้น พ่อตั้งแต่เลขออกมานี่พ่อบ่ฝันหยังเลยติตั้งแต่เพิ่นให้เลขมานี่ฝันบ่
บ่แต่ว่าถ้าผันเอาไงก็เลยใกล้มือไปเลย
เอาเลขมานอนไว้ก็บ่ฝัน เพราะว่าพ่อวีเป็นคนบ่ซื้อเลขเนาะ
แม่น
เอามาให้ได้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
ก็เลยบ่ฝันค่ะผู้จังหนึ่งสิฝันดีเด้
แม่น
บางครั้งก็ออกลาวเด้อพี่น้องบ่แม่นบางครั้งละหลายครั้งแล้วล่ะเลขพ่อวีชอบไปลาว หรือไปฮานอยนะคะภาคหลังๆนี่บ่ค่อยไปรัฐบาลไทยแต่ว่านนทิยาก็มาตามให้ถ้าบ่มีข้อผิดพลาดประการใดจะมาแทบทุกงวดนะคะ บ่มารถ มาบ่ได้มื้อนี้มาคนเดียวแม่น้องระดาไปประเทศลาว อ้าวสรุปแนวทางของพ่อเหวงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะ 3 ตัวนี้เลขอาจารย์ให้มา 3 ตัว 089 นะคะตัดให้08 09 89 นะคะข้างล่าง 19 นะคะเพิ่นบอกว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลเน้นข้างล่างนะคะ 19 เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง เป็นตะนอนเนาะค่ะเนาะ คนเลี้ยงงัวนะคะ มาเลี้ยงงัวอยู่นะนนทิยามาบ้าน ว่าเจอภัยก็ตามถึงที่นะคะ ใกล้ปีใหม่ล่ะ
วัด
อยู่บ้านคือกันบ้านนี่ก็เงียบบ้านหนูก็เงียบ
จากกูมัน บัดนี้ยามมื้อแลงนี่โอ้ไงก็เจ้ามา
เจ้าบอกดิซึ่งเจ้าบอกถือกับเจ้ากูเงินมาให้ติ
ก็ให้ผู้ถือผู้ให้ผู้บอกพุ่นล่ะ <laughs> บ่ได้ให้หนูนะ นะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สรุปเลขของพ่อเหวนะครับสำหรับผมในไทยคลิปนี้สรุปครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเหวเลขสูตรคำนวณ ปล่อยให้มาแล้ว เน้นๆหางเดียววันที่ 16 ธันวาคม 67 นะครับ อาจารย์มันก็ให้มาเลข3ตัว 089 นะครับ มาตัดเป็น2ตัวเป็น 08 09 89 นะครับถ้าเลขข้างล่างนะครับ เลขข้างล่างก็คือให้19ตัวเดียวนะครับ เพิ่นว่าไปครับ บนล่างเน้นล่างนะครับ เป็นแนวทางเสือกินแบงของตะบันหวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ